สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสรินทรา บุญประกอบ รหัสนักศึกษา หก สอง สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม สาขาการประถมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด วันนี้ดิฉันจะมาทำการถนอมอาหารนั่นก็คือเมนูเนื้อหมูแดดเดียวค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ เนื้อหมู ครึ่งกิโลนะคะ การหั่นเนื้อหมูก็จะเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ รสหมูหรือรสดีนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการทำนะคะ ขั้นแรกเราก็จะนำกระเทียมนะคะ ไปทุบแล้วก็สับหยาบๆนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าตากระเทียมที่เราสับเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในเนื้อหมูของเราแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ ใส่รสดีหรือรสผงรสหมูปรุงรสของเราลงไปนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวจะเค็มเอานะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะใส่ซอสหอยนางรมนะคะ เครื่องปรุงที่ใส่ใส่ตามใจชอบเรานะคะ กะตามปริมาณเนื้อหมูของเราเลย น้ำตาลค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นิดเดียวพอค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาคลุกหมูกับเครื่องปรุงให้เป็นส่วนผสมเดียวกันนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ค่ะเมื่อเราคลุกเนื้อหมูและส่วนผสมเครื่องปรุงให้เข้ากันแล้ว เราก็จะรอสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ให้เครื่องปรุงนะคะ มันซึมซับเข้าไปในเนื้อหมูของเราค่ะ เมื่อส่วนผสมและเนื้อหมูที่เราหมักทิ้งไว้ สิบถึงยี่สิบ นาทีเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อหมูนะคะมาใส่กระจาดเพื่อที่จะไปผึ่งแดดเป็นเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เมื่อผึ่งแดด สองถึงสาม ชั่วโมงเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อหมูแดดเดียวเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ